เมื่อไอ้สายบู๊หิวคิวเห็นคนกะบ่ได้จังหวะนี่ก็ได้เลียนเขาสาดทันทีเลยเป็นจังใดมาเบิ่งกันพี่น้องไอ้สายบู๊หรือสิรอดหรือสิล่วงกับมาเบิ่งนำกันพี่น้องฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับไอ้สายบู๊เดี๋ยวมันคือยิ่งยากยิ่งซาไตเอาจากบาทสก่อนนะหามก็ยิ่งยากไอ้ซ้ำสะก่อนป้าดที่โตโดดซ้ายโดดขวาโดดหน้าโดดหลังหาก็บ่เห็นจังหวะนี้หมอนี่ก็อ้อมเจ้าของขังตัวเองไว้ในไอวอไอ้สายบู๊ก็เอาลำเบิดไปกินเอาลำเบิดไปกินเอาก็ดันมาใส่เจ้าของดันใส่เจ้าของหาเรียบร้อยมันเหลือไปซะเอาเน็ตกูกับบอดีปานแม่นไปมายิ่งกูเนอบานนี้เนาะหักขวดดากเมื่อยว้ายเนาะเอาละยิ่งไปอยู่เทิงใดเบิ่งซุ่มเข้าไปจักบาทอัดหัวเรียบร้อยแดงเผือกไปเลยว่าจันปาติโตโหดอีหลีไอ้ใส่ผูกกระไดว่าจันปาโตแหมคนดูบนยองกูก็ยองเจ้าของล่ะ <laughs> เอาละจังหวะนี้ก็ได้ <laughs> มีคนขี่รถขึ้นมาหากูก็ไอแตกไอเตียนตับเลยเอาหัวมาแตกเอาหัวแตกไม่ตายกูนะซ้ำซ้ำซ้ำไปแล้ว